สวัสดีครับ เช้านี้กับ อุทยานบ้านสวนครับ เนี่ยฮะกางเต็นท์นอนหน้าบ้านสัมผัสหมอกสัมผัสบรรยากาศหนาวๆของวันเสาร์วันนี้ครับ นี่ <laughs> เปิดเพลงคลอๆเป็นงานตรึมนะครับ กับบรรยากาศเหมือนเดิมฮะเนี่ยฮะรอบสวนแล้วก็เจ้าของสวนวันนี้กู้มองเหมือนเดิม นี่ เราลุ้นดูครับว่า
เออ
จะได้เยอะขนาดไหน
โอ้รีบเดินเปลี่ยนที่ตามแม่งไม่วิ่ง
<laughs> จริงไม่ใช่แล้วฮะอยากฟังเพลงอื่นอยู่แต่พอดีเปิดทีไรเจอลิขสิทธิ์ทุกที <laughs> ก็เลยเอากันตรึมนี่แหละ ง่ายๆดี
มันไงมันในกันตรึม
<laughs> มันมีความมันอยู่ในตัว
แต่เต้นในน้ำได้เต้นแล้ว
เจิบ เหมาะกับสถานที่เหมาะกับบรรยากาศตรงนี้พอดีฮะอีสานใต้เราสุรินทร์
หนาวหนาว
จริงไม่ใช่เลยครับ เนี่ยฮะ ตั้งไฟไว้รอละเขาบอกว่า หาปลาห้ามก่อไฟก่อนแต่เราเชื่อว่ามันมีก็เลยก่อไฟไว้ก่อนละ
หน้าไม่ค่อยติดเลยวันนี้
<laughs>
เดี๋ยวรอดูอันเล็กอันเล็กนะเต็ม
โอ้ยนี่ก็โอแล้ว อันนี้มองระดับกลางหรือเปล่าเนี่ย
กลางกับกลาง
อย่า
รู้กลางอะไรหรอ
นี่ครับ <laughs>
เขาเรียกอะไรรู้
กลางมอง
น่าจะเป็นสี่เส้นเนาะ มันตรึมมันแฮะ
ภาพจะสั่นๆนะครับเพราะว่าตากล้องก็โยกขาไปด้วย
นั่นไอ้ ทีมงานล่าชโดรอแล้วเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะลงแล้ว
<laughs> โอ้
เดี๋ยวจะล่าชโด
ชโลหรือปลากายแน่ๆเนี่ย
รู้อ่ะ ปลาใหญ่กินหมด
นะครับวันหยุดวันเสาร์ครับก็ บ้านเราก็อย่างนี้แหละฮะ เนี่ยครับ กูมองก่อนช่วงเช้าๆหลังจากที่เมื่อคืนก็สัมผัสบรรยากาศลมหนาวกันละ เนี่ยฮะออฟฟิศเรา ส่งไอ้นะตัวรับสัญญาณ ข้างในออฟฟิศวันนี้นอนข้างนอก เนี่ยที่นอนเรา ต่อจากนี้ก็คงจะได้ย่างปลาแล้วก็อะไรต่อใส่มอง
ดู
ลาโดกัน
ไหนเผือกว่าอะไรนะ อะไรขึ้นต้องดู
<laughs> ที่ต้องโดนเป็นนักฟุตบอลละ
ต้องดู
<laughs> ดูผลงานนะครับ ท่านโชว์หน่อย ขนาดไหน นี่ พอได้ย่างอยู่
โชว์อะไรขนาดไหน
ฮะ ไม่ใช่อันนั้น
โชว์อะไรขนาดไหนก่อน โชว์อะไรวะ จะลองดู
โอเค อันนั้นมองทีฮะยังไม่ได้เก็บกู้หรอกเอาแค่มองที่ขนาดกลางก่อน โอเควันนี้ครับบรรยากาศชิลๆสบายๆคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันฮะจบแค่นี้ก่อน ส่วนฉบับเต็มอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> โอเคครับ
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย